สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนสวัสดีนะคะ เห็นหน้าหอมชัดไหมเอ่ยถ้าเห็นหน้าหอมไม่ชัดเดี๋ยวหอมให้ดูหน้าชัดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้หอมกลับมาใส่ชุดนี้เหมือนเดิมแล้วนะคะ เป็นชุดสีม่วงเนาะแต่ว่ากางเกงเปลี่ยนใหม่นิดหน่อยนะคะ วันนี้ใส่กางเกงดำม่วงเนาะชุดหอมเหมือนจะมีอยู่แค่นี้แค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้หอมจะพามาแนะนำให้รู้จักกับป๊าป๊าในเมืองนี้นะคะ หอมทักป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊า ป๊าป๊าน่าจะคิดว่าหอมติดเกาะอยู่แน่เลยค่ะพี่ๆทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทำ quest set block นะคะ พี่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 เห็นไอ้นี่ยัง หอมดื้อเนี่ยหอมไม่ดื้อหอมเป็นเด็กดี แต่หอมแค่ไม่ค่อยทำงานเฉยๆป๊าป๊าโทรมาฮัลโหลป๊าป๊า
ครับหนูอยู่ไหน
ป๊าป๊าหนูอยู่กาลาดอีโคป๊าป๊าทำอะไรอยู่
แล้วกลับกลับยังไงอะน่ะ
เมื่อวานหมอมารับหนู
อ๋อยังยังฟาร์มอยู่เลยเนี่ย
ป๊าป๊ายังอยู่ที่นู่นอยู่เหรอคะ
ใช่ยังฟาร์มอยู่เลยยังกล่าวว่าได้สามร้อยก็จะกลับแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว
เมื่อคืนหอมได้ห้าสิบแล้ว หอมแวะมาใช่ไหมหอมก็เลยไปตีแมวดำไอ้แมวดำมันก็กัดหอมอีกรอบนึงหอมพยายามสู้สุดชีวิตแล้ว แต่หอมไม่ไหวหอมเป็นลมไปอีกรอบนึงก็เลยให้หมอมารับ
บอกบอกแล้วว่าอย่าไปสู้กับมันถ้าถ้าจะถ้าจะไอ้นี่เสือก็ใช้ปืนยิง
อ่าแต่หอมจกปืนไม่ทันปืนมันยาวเกินไปแล้วก็หนักเกินไปอะป๊าป๊า
อ่าโอเคแล้วแล้วนี่หนูจะทำอะไรต่อ
เดี๋ยวหนูจะไปทำ quest set block แล้วก็ไปทักเพื่อนๆหนู ไม่รู้เพื่อนๆหนูอยู่ไหนกันบ้างป๊าป๊าวันนี้หนูไปเที่ยวได้ไหมอ่ะ
ไหนจะไปเที่ยวไหน
หนูไม่รู้หนูจะไปกับเพื่อนเพื่อนพาไปไหนหนูไปด้วยหมดเลย
ไหนไปไหน
อ่างั้นถ้าถ้าหนูไปไหนเดี๋ยวหนูโทรบอกป๊าป๊าได้ไหม
ได้ได้ถ้าก็ต้องบอกก่อนละกัน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะป๊าป๊า
โอเคครับ
ป๊าป๊าชื่ออะไรป๊าป๊าชื่อรีเบิร์ตค่ะ พี่รีเบิร์ตเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เป็นรุ่นพี่นะคะ ที่อยู่ในแก๊งเวทแล้วคือเขาก็เห็นหอมตอกแตกตอกแตกอยู่แถวนี้คนเดียวเขาก็เป็นห่วง เป็นห่วงก็เลยเอ้ยเดี๋ยวมาเป็นป๊าป๊าพี่มาเดี๋ยวพี่ดูแลเอง เออ ก็เลยเป็นป๊าป๊าไปเลย นะคะเพราะช่วงก่อนหอมแบบทั้งโดนฉุดกระชากลากถูไปทุกที่เลย <laughs> พี่เขาก็เป็นห่วงนะ เออ แต่ตอนนี้เขาก็เป็นประชาชนทั่วไปเนาะเพราะว่าตอนนี้เวทมันยุบแก๊งเนาะ ตามนั้น เดี๋ยวมันทำยังไงเปลี่ยนเบอร์นะทุกคน เดี๋ยวไปทักแก๊งเขียวก่อนดีกว่า พี่คะ
พี่
พี่
ครับ
มานี่ไหม
คะ
ครับครับว่าไงครับโสดไหมครับเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่ พี่แก๊งอะไรคะเนี่ย
ครับโสดโสดไหมครับ โสดโสดโสดไหมครับโสดไหมครับ
หนู หนูยังเด็กอยู่ป๊าป๊าไม่ให้มีแฟน พี่อยู่แก๊งอะไรคะเนี่ย
อืม ว่า
อยู่แก๊งลาเวนครับ
อ่านออกเสียงว่ายังไงนะพี่
ฟังปาก
อ่า
เขาเกิด
ละจา
แป๊บนึง
ยัง
นะคะ
แป๊บนึง
เขากดเรียกชื่อยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลาเวน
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 โอเคกูกูกูจะเปิดกับพี่แล้ว
เอาแป๊บนึงเดี๋ยวไปแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ครับเดี๋ยวส่งจีให้
ทำไมชุดพวกพี่สวยจัง
ธรรมดาครับ คนทำมันหล่อ
อ่า ใครทำ ใครตัดชุดให้พี่คะ
ไม่ใช่น้อง
ช่างช่างตัดครับ
ยู
ช่างตัด
บ้านปลาน้อง
พี่คนสวยชื่ออะไรคะ
ยู ซากุระครับ
อ่า พี่ซากุระหนูขอดูก่อนพี่ทำไมน่ารักจังเลย
ส่งจีไปให้ครับน้องเอ้ย ครับ
อ่าเดี๋ยวหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะพี่ซากุระ
โอเคครับ
หอม สวัสดีครับ หอมจะมาแนะนำให้ป๊าป๊ารู้จักกับพวกยุง เจ้าพวกยุง ก๊อกก๊อกเจ๊ขอเข้าห้องหน่อยอ่ะไม่ได้ไม่ให้เข้าคอนโดยังไม่ได้ซื้อ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้เสียงในเกมมันดังๆไหม หรือว่าพี่คิดไปเองวะ อ่ะคอนโดนั้นกะจะซื้อสัก สี่ห้องเอาไว้เปิดเช่า ช่วงวาเลนไทน์น่าจะคิวเต็ม ปีใหม่ก็น่าจะคิวเต็ม เขาน่าจะมาทำปาร์ตี้ครอบครัวกันที่บ้านอ้าชน ผมว่าหลาย เอ็ม นะพวกแกเอ้ยอันนี้ไม่ได้ค่ะเห็นว่าเขาไม่ได้ให้แก๊งประมูลแล้วก็ไม่ได้ให้อ่าหน่วยงานประมูลให้เป็นประชาชนถ้าประชาชนน่ะน่าจะจบสักกี่ล้านนะเดาๆ ตรงนี้ปะวะ อ่าตรงนี้ปะวะอ๋อตรงนู้น สรุปเป็นยุงใช่ไหมใช่พวกพี่เป็นยุง พวกพี่เป็นยุง เข้าทางไหนวะ อ๋อแบบป้าพามาทางไหนวะอ๋อพาป้าพามาทางนี้ นั่งรอป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊าจะมาหรือยังนะ ป๊าป๊า ป๊าป๊าจะมาหรือยังป๊าป๊าต้องเอาเรือมาจอดตรงนี้ ห้า เอ็ม ไม่น่าเกินเชี่ย หอมไม่ใช่คนนี้หรอกหอมไม่ใช่คนนี้หอมทำอะไรผิดคะ สาม สี่ เอ็ม พี่ว่าน่าอยู่ที่ประมาณ สอง เอ็ม อะ แต่น่าจะสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ ห้า เอ็ม แต่ถ้าคนที่เล่นมานานเขาจะมีตังค์ จะมีตังค์เยอะปะวะแต่พี่ก็เห็นคนคนอื่นเขามีตังค์กันเป็นแสนเป็นล้านเป็นล้านหลายล้านสิบยี่สิบล้าน อ้าหอมยืนรอป๊าป๊าตรงนี้แล้วกัน อ่าป๊าป๊าเมื่อไหร่จะมา รอป๊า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 ขับเรือ ไปพวกพ่อค้าประจำอรวยพวกเออ แต่บ้านหนึ่งมันอยู่ได้สามคนนะ ถ้าเขาเอาเงินมารวมกันก็สามสี่ล้านก็น่าจะถึงอะพี่ว่า มันทำคลิปแนะนำตัวแบบดังๆใน TikTok ยังไงอะดังๆ รอป๊าป๊ารอป๊าป๊า อะแฮหิวข้าว กินยำแซลมอนก่อน รอ ยืนรอป๊าป๊า ใส่หมัดไฟด้วยป๊าป๊าจะได้มองเห็นหอมมาตั้งแต่ไกลๆป๊าป๊า หอมรอป๊าป๊าอยู่ อ้าวแสบตาออกดีกว่าอ้าน้ำขึ้น น้ำขึ้น วิ่งก่อน เดี๋ยวจมน้ำ น้ำขึ้น อ่าตอนดึกน้ำมันขึ้นนะคะ ต้องหนีน้ำขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจม ยิ่งว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นอยู่ โดนลงน้ำเออไปถ่ายคลิปมาลูก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ หมัดหอมกลายเป็นตะเกียงไปแล้วล่องตะเกียงนี่รู้จักไหมหอมหมัดไฟ หอมหมัดไฟ หอมหมัดไฟรู้จักหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่าหอมหมัดไฟอ่ะพี่ๆรู้จักหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวเต้นรอป๊าป๊าดีกว่าแป๊บหนึ่ง เอ๊ะมันท่าอะไรนะท่าซีวอล์กอะ แดนอะไรวะ เดี๋ยวก่อนหาเพลงซีวอล์กก่อน อ้าป๊าป๊ามาแล้ว เอ๊ะไม่ได้ดิ
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่ชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก
อ้าวป๊าป๊ามาแล้ว
กูชอบซี
มาแล้ว
อาป๊า ป๊าป๊าทักทายพวกยุงหน่อย
ฮะ
ป๊าป๊าทักทายพวกยุงหน่อย
ไหน
นี่ไงยุง
ที่มันบินอยู่
ยุง ยุงเนี่ยบินอยู่เต็มหัวหอมเลยเห็นหรือเปล่า
ไหนไหนเห็นแล้วตัวเนี่ยบินอยู่เนี่ย
บินอยู่ใช่ไหมป๊าป๊ารู้ไหมว่าเจอยุงต้องสวัสดีด้วย
ใช่ใช่ ทำไมอ่ะ
สวัสดีนะเจ้าพวกยุง ป๊าป๊าทำแบบนี้สิ
<laughs> ตีมัน ตีมัน
<laughs> ตีมันอ่ะป๊าป๊าอย่าตียุงหนู ยุงหนูหนูเลี้ยงมานานมาก
อะไรนี่นี่นี่หนูไปไหนมาเนี่ย
หนูหนูอยู่กาลาดแล้วหนูก็มาหาป๊าป๊าหนูมี quest set block เยอะมากเลย
ได้มา ได้มาสามร้อยอัน เราจะไปตีผมแล้วก็ไปขายเงินแดงต่อ
ป๊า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 มีตังค์ในบัญชีเท่าไหร่หรอ
ไม่มีเลยตีมีดก็คือหมดเลย
ป๊าป๊าอย่าเพิ่งตีของได้ไหมอะป๊าป๊า
หึ ทำไมอ่ะ
หนูอยากได้คอนโด
มันน่าจะหลักล้านสองล้านเลยแหละมั้ง
เราจะช่วยกันหาตังค์ได้ไหมนะตั้งสองล้าน
สองล้าน แต่น่าจะน่าจะน่าจะสองล้านแหละแต่ว่าตอนแรกอะมีประมาณสามสี่แสนแต่ว่าตีตีมีดก็คือหมดเลยอะสามชุดแล้วก็กดปืนไปอีกชุดหนึ่ง
ป๊าป๊ามีกี่ล้าน ดีครับสวัสดีทุกคนครับ อาฮะ
อืม ใช่แต่แต่แต่ว่าถ้าหาเงินอะภายในวันที่สามสิบเอ็ดหรอก็
ป๊า
น่าจะได้เยอะอยู่อะถ้าหานะ
เราจะหากันได้กี่ล้าน
แต่ว่า อืมแต่ก็ต้องหยุดตีตีอาวุธอะถ้างั้นอะ แล้วบ้านมันอยู่ได้กี่คนอะ
อยู่ได้สามคน
สามคน
ป๊าป๊าไปดูบ้านไหมเมื่อกี้หอมเพิ่งไปดูมา หอมไปปล่อยยุงอยู่แถวนั้นหลายๆตัวเลย
เออเขาเขาทำไว้แล้วเหรอ
ทำไปแล้วป๊าป๊ายังไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวหนูพาป๊าป๊าไปดู
ใช่ใช่ไปไปไปดูก็ได้ไป
ทำเสียงน่ารักกว่านี้ได้ไหมไม่ได้แล้วค่ะเจ็บคอ <coughs> อ่าแบบไหนถึงจะน่ารักพอเหรอคะพี่กัญญากร
ยังไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหน
ป๊าป๊าเดี๋ยวหนูค่ะพาป๊าป๊าไป
โอเค
ดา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 ป๊าป๊าไม่มีแต่ป๊าป๊าตีอาวุธโอ้จบเลย อ้อนป๊าป๊าก่อนอยากได้บ้าน อยากได้บ้านหนูอยากได้บ้าน หนูอยากได้บ้าน แคสเปอร์เห็นแม่งโพสขายของทั้งวันทั้งคืนแม่งคนหรือบอทวะไม่หลับไม่นอน ไม่เคยเห็นตอนไหนไม่ขายของเลย ไม่มีอยู่คนนะคนนี้พ่อค้าจัดเลยอะ บอทห้องนี้มันน่าโดนเอ้าล่องหน้าโดนเตะดิ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ ตั้งแต่เมื่อวานใช่แต่ไปอาบน้ำได้
อ่า ป๊าป๊าอยู่ตรงนั้นทั้งคืนเลยเหรอ
ใช่อยู่นู้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ป๊าป๊าวันนี้หนูเห็นแก๊งใหม่มาด้วยสีดำเขียว
อ๋ออันอันนี้เขาน่าจะซุ่มทำลงไว้ตั้งนานแล้วเห็นนานแล้ว ที่ว่าสูตรมันเป็นครึ่งดำครึ่งเขียวปะ
ใช่ ใน TikTok น่ารักขอบคุณค่ะ โอลานก็ขยันนะโอลานมีกี่ล้านละโอลาน วันนี้ลงตีหนึ่งฉันประมาณตีหนึ่งค่ะไม่ไม่เกินนี้
เดี๋ยวอาบน้ำแล้วว่าปาว่าจะไปตีพรมหนังสัตว์
ให้หนูช่วยไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนาหนูก็ไปตี อยู่ที่ดวงอีกแกว่าจะตีติดหรือเปล่า
สวยไหมป๊าป๊า
เนี่ยแล้วมันเข้าไปดูได้ไหม
เข้าไปได้ จะ สองร้อยเค แล้วปัดโทษ สองร้อยเค แม่งคอนโด สองล้าน สิบวันนะได้ สองล้านจริงอ่ะป๊าบันไดอยู่นี่ แท็กคลิปแนะนำตัวให้มาแล้ว โอเคอ่ะป๊าห้องชั้นสองชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นสองกับชั้นอ้าวป๊าป๊า ป๊าป๊ามันไม่มีลิฟต์นะแต่ห้องชั้นสองชั้นสี่มันไม่มีทีวีแต่ชั้นสามกับชั้นห้ามันมีทีวีอันนี้ป๊าป๊า
งั้นแสดง
ป๊าป๊าเหม็นใช่ไหมเนี่ย
ราคาก็ต้องต่างใช่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แมลงวันเต็มเลยอะเนอะบินเข้าห้องไปแล้วอะ
ไหน
น่ะดำๆน่ะบินมาหรอ
นู่นน่ะเห็นแล้ว
ป๊าป๊าเนี่ยห้อง
ไอ้ที่นี่ไม่ค่อย work นะที่นี่มีมียุงด้วย
อะแมลงวันตามป๊าป๊ามาต่างหาก
อ้าวเหรอ
<coughs> หูฟังใครได้ครับอ่าน้องมัดได้ค่ะน้องมัดได้ หอมทำมันจะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวตีหนึ่งพี่ลง stream เดี๋ยวพี่ลองดู
ไหนไหนแสดงว่าราคาแต่ละชั้นมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆอะ
ใช่แต่ห้องเนี้ยมันมีทีวีไงป๊าป๊าหนูจะได้นอนดู
ดูทรงละ ชั้นบนสุด ก็น่าจะแพงสุด
หนูจะได้นอนดูโดเรมอน
อืมว่าว่าชั้นบนสุดก็น่าจะแพงสุดอะดูทรงละ
แต่ชั้นบนสุดวิวมันสวยนะป๊าป๊าลองขึ้นไปดู
สวยจริงแต่ไม่มีเงิน
ไม่อาบน้ำน้องพ่อ อย่าหาว่า โอ้ เหม็นป๊าป๊า
<laughs> ยังไม่อาบน้ำเลยพาไปอาบน้ำกัน
เหม็นแอะเหม็น
มีกี่ชั้นเนี่ย
มีห้าชั้นค่ะชั้นที่หกจะเป็นชั้นที่หกมันจะเป็นอ่าอ่าดาดฟ้า
ไหนไหน
เนี่ยชั้นนี้วิวสวยป๊าป๊าดู ป๊าป๊าดู
เออจริงว่ะสวยสวย
อ่าเหม็นจริงๆนะป๊าป๊าไปอาบน้ำไหมอะ
ไปไปไปอาบน้ำอันนี้ไงห้องน้ำอาบน้ำอันนี้มันห้องน้ำเปล่า
ห้องน้ำแต่อาบไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีกุญแจห้อง
เนี่ย อ๋อเออใช่
พวกลูกยุงก็ยังไม่อาบน้ำดูทรงไม่ได้อาบน้ำสักคนในช่องเรามีใครอาบน้ำแล้วมีหูฟังแจกอีกไหมครับอยากได้ให้พรุ่งนี้ค่ะมีแจกอ้าวป้าตกบันได เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเสื้อกับหูฟังแจกค่ะช่วงแข่งเหมือนเดิม ป๊าป๊าเหม็นมากเลยอ่ะ ป๊าป๊าโคตรเหม็นเลย
ดูจากทรงละแค่ชั้นหนึ่งก็พอแล้วถ้าถ้าซื้อได้อ่ะ
ถ้าเราซื้อเราซื้อแค่ชั้นสองก็พอ
ถ้าซื้อได้ถ้าถ้าซื้อได้เอาชั้นหนึ่งก็พอแล้วขี้เกียจเดิน
ป๊าป๊า
สูงเกิน
กินป๊าป๊าไม่ไหวจริงๆหนูแบบปัดมาตลอดทางเลยป๊าป๊า
<laughs>
เสื้อสี่ร้อยเก้าสิบใน Shopee ใช่ค่ะใส่โค้ดโค้ดส่วนลดได้หูฟังมีขายไหมอ่า ไม่ไม่มีขายค่ะมันเป็น limited อะน้องบุตร แต่เดี๋ยวขอไปนับก่อนว่าสามารถเอาไปขายได้ไหม ป๊าป๊าหนูพาป๊าป๊าไปอาบน้ำก่อนนะ <laughs> หนึ่งเสา <laughs> สองเสา
บ้าวบ้าว
เขาบอกว่าขับรถอย่างนี้เลือดพ่อมันแรง
อ๋อ
อ่า ทันไหมคะว่าทันค่ะ
ตำรวจสิบเก้าคน
ไงล่ะสเต็ป
ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้พอดีเลือดพอมันแรง
เย้ เลือดพ่อมันแรง พ่อดุนะ ป๊าป๊าถูให้สะอาดนะ แหนมอยากซื้อสมาได้ค่ะใน Shopee มี
เราเดินทางผ่านวันเวลา
ป๊าป๊าหอมแดงอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวรอค่อยถาม
กับน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา
น่าจะยี่สิบ ไอซีนะ แต่ถ้า โอ ซี นี่น้องรุ่นน้องพี่อยู่ละ ผมอยากรู้เงินของป๊าป๊าไม่รู้ป๊าป๊าบอกว่าตังค์ไม่เหลือแล้วตังค์เพิ่งตีของไปอ่ะไม่รู้ป๊าป๊าขี้โม้เปล่าจะ หอมว่าป๊าป๊าขี้โม้ชัวร์จริง ป๊าป๊าระดับป๊าป๊าแล้วตังค์ป๊าป๊าเยอะอยู่แล้วอ่ะ ป๊าป๊าร้องเพลงเพราะอ้าไม่อยากฟังหอมร้องเพลงบ้างเหรอคะ หอมก็ร้องเพลงเพราะนะคะ อันนี้ใครว่าพี่หนวดหรือเปล่า ไม่ใช่พี่หนวด อาป๊า อาป๊าอายุเท่าไหร่
หืม
ป๊าป๊าอายุเท่าไหร่
อ่ายี่สิบเอ็ดครับ
ป๊าป๊าหนูขอดูบัตรประชาชนป๊าป๊าได้ไหม
ได้แบบนั้น
หูฟังห้าเก้าเก้าพร้อมจบเย็ดพร้อมจบอ่ะ อ่า เกิดวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบสองสองห้าสี่สามสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าเท่าไหร่วะ
หืม ก็ อีกสองวันก็ ยี่สิบเอ็ด
อ่ะอีกสองวันก็ยิ่งป๊าป๊าอยากดูวันเกิดหนูไหม
ไหนส่งมา
มอบให้
ก็อีกสองวันไงก็วันวันเกิดแล้วไงวันเกิดป้าไง
อีกสองวันวันเกิดป๊าป๊าเหรอ
ใช่ครับ
เอาอะไรให้ป๊าป๊าดีวะ สองวันวันไหนวะยี่สิบแปดอุ้ย ป๊าป๊าเห็นวันเกิดหนูหรือยัง
หืม
อ่ะหนูส่งบัตรประชาชนให้ป๊าป๊าดูแล้วนะ
อืมเห็นอยู่เห็นอยู่
ป๊าป๊าไปตีพรมกันหนูช่วยป๊าป๊าทำงาน
ไปไป
ลองช่วยป๊าป๊าทำงาน หอมแดงลูกมาเฟียเฮ้ย รู้จัก ใครที่ติดตามสตอรี่เวทรู้จักรีเวิร์สไหมล่ะ รู้จักปะใครรู้จักปะ แต่ตอนนี้แกออกมาเป็นประชาชนปกติอยู่นะยังไม่ได้เป็นแบบ เข้าแก๊งแต่อนาคตไม่รู้ หนูจะตีของให้ป๊าป๊า
พี่สาวครับ
อ่ะ
สาวครับมีเงินแดงขายให้น้องเขาไหมครับ
หนูไม่มีเงินแดงเลยหนูไม่เคยทำผิดกฎหมายเลย
หนูเลขอะไร
หนูเลขอะไรไม่รู้ป๊าป๊าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสองหนึ่งสองเก้าหนึ่ง
ครับครับว่าครับ
ขาดเงินแดงหกร้อยมีมุ้ย
ไม่มีครับไม่มีกำลังจะทำเนี่ยเพิ่งไปฟาร์มหนังมา
ขอให้แตกนะคะ
หมอชนใน stream
อุ้ย
พูดพูดให้เขาได้ยิน
ทำใครไว้
ยาโฮ
ที่อะไร
ยาโฮ
สวย
ยาฮู
เลขอะไร
ยาโฮ
เลขอะไรไม่รู้
อ่ะแตก
อ้าว
สามห้าศูนย์ใช่ไหม
กูก็ตีแตกพี่เบิร์ดมีส้มไหมสามสิบแพ็ค
ไม่มีครับ นี่อย่าวะ
ป๊าป๊าแตกสองทีติดว่ะ
อ่ะเธอมีส้มขายไหมสามสิบแพ็ค
ไม่ไม่ไม่มึงต่อยกูกี่รอบละ
พี่จะเอาน้ำส้มเหรอ
ดวงอะไรครับ
หอมแดงสวัสดีครับ
อ่ะใครนะอังเปาสวัสดีอังเปา
สวัสดีครับ
วันนี้อังอังเปาเก็บมีดก่อนได้ไหมอังเปาเพิ่งไปหั่นปลามาเหรอ
เปาเล่น story อยู่
เสียงเป็นไรนะพี่
เปาเล่น story อยู่ครับเดี๋ยวเปาตีคนก่อนนะ
อ่ะ เปาใจร้ายเปาตีคน
ไม่พี่แล้ว แล้วพวกดีวันเชอร์เขายุบเงี้ยพี่แล้วเขาให้เขาไม่มีอะไรทำมาให้เขามาเป็นช่างอาสาได้ปะ
ไม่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 ช่างอาสา
เอ้ยเราแตกไปแค่อันเดียวเองมั้ง
มาเป็นช่างอย่างเงี้ยได้ไหม
นี่หนูก็ดวงดีไม่ธรรมดานี่
ซนไม่เบานะหนูไม่ซนหนูเป็นเด็กดี ระดับหอม
มีขายเงินแดงไหมครับ
เอาว่ะพี่เดน
มีขายเงินแดงไหมครับ
ขายสายไฟครับสี่เส้น
หาเงินแดงครับ
อ่ะแตกสองหอมมีในนี้อีก
เออคุณฮิปโปอุ้ย เขาชื่ออะไรวะ
กิบ
อ่ะใครเรียกฮิปโป
นี่มันอะ
ใครเรียกฮิปโปเดี๋ยวหอมไม่ให้เลย
มีมีส้มสามสิบแพ็คไหมครับไข่เลี่ยนสิบฟอง
เลขสองกิบไม้ปลาเลขสอง
ป๊าป๊าเลขสอง
ใช่ครับ
พี่แลกอะไรอ่ะพี่เอาส้มอ่ะ
หนึ่งร้อยครับส้มกับไข่เอเลี่ยนได้ไหม
ไข่เอเลี่ยนหนูไม่ให้
ขายนะครับ
สิบฟองเขาซื้อก็ได้ไข่เอเลี่ยนอ่ะสิบฟองเขาซื้อ
พี่ขายเงินแดงไหมครับ
ไม่เอาหนูจะเอาไปทำผ้าห่อ
เออขอซื้อขอส้มก็ได้ขอส้มก็ได้เลขหนึ่งร้อย
แล้วพี่เป็นใคร
เป็นน้องพี่รีเบิร์ตครับเป็นน้องป้าหนูครับชื่อจัสตินครับจัสตินดีวอน
พี่จัสตินเลขอะไรนะ
เลขหนึ่งร้อยครับผมครับ
ไม่ให้นะไข่อะเพราะว่าเราแม่งไม่ได้เป็นง
มีไข่เล่นสิบฟองวะพี่
ไข่อะเราแม่งเปิดกาชาอย่างเดียวไม่ให้ไม่ให้
จะไปกดเงินสดอยู่เนี่ยเมื่อกี้หมดไปแปดหมื่นได้มา
รีเซ็ตมีไข่เล่นมาสิบฟอง
ไม่ไม่มีเลยพี่
เขาจะเอาไข่ไปทำอะไรวะ
เดี๋ยวมาเอาที่ผมก็ได้
แปดหมื่น
ไม่ให้ใครไปวะอยากให้มึงถูก
ให้ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นว่าเป็นน้องป๊าป๊า
ผมมาร้อยอัน
มามามาผมเรียก
อ่ะหนูเอาไข่ให้แล้วสิบฟอง
แบ่งให้แม่งดวง
ไม่เรียกอะไรนะ
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
เลขแปดครับเลขแปดครับที่เอาเหล็กไป
ขอบคุณมากครับพี่ชายที่ให้ไข่ผม
คิดถึงหมอมะลิโอ้ยพอแล้ว
ครับ
เดี๋ยวครับมานี่มานี่เอามาข้างนอกหน่อยจะไม่
ขายบูสวิตเบสสำเร็จครับ
พี่เบิร์ดมีเงินสดเจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวโอนให้
ไม่ต้องให้เลขอะไร
แปดหมื่นได้บัตรแก๊งมาเก้าใบว่ะ
ขายบูสวิตเบสขายบูสนับสำเร็จครับ
อาป้า
ครับไม่
เอานี่ไปอีกเมื่อวานหนูไปตีมา
จะไปดันปืนดีกว่า
ไม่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 
ไม่เอาป๊าป๊าจะเอาคอนโด
อ๋อตะกี้
หนูจะเอาคอนโด
ก็ต้องถ้าไงก็ต้องเอาเงินแดงมาขายอีกทีหนึ่งแป๊บนึง
ขายเลทเท่าไหร่อ่ะ
คนนี้เขาเดินเจเลยอ่ะ
ขายบูสวิตเบสกับบูสนับสำเร็จครับ
ป๊าป๊าขายอะไรนะ
บูสนับกับบูสวิปสำเร็จ
อ่ะเดี๋ยวหนูไปช่วยขายตู้นู้น
ไม่เบสเนี่ย
นี่ใครอ่ะ
มีมีเงินแดงห้าสิบบาทนะ
เดี๋ยวช่วยป๊าป๊าทำมาหากินก่อน ขายเอาเงินใช่ พรุ่งนี้ตีมไหมพรุ่งนี้ stream ค่ะ Free Fire ตอนกลางวันแล้วก็เดี๋ยวหกโมงถึงสองทุ่มนะคะก็จะเป็นแข่งสตรีมเมอร์เหมือนเดิมแล้วก็ตอนดึกเดี๋ยวถ้าไหวก็จะมา gta นะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนไหนขอบคุณค่ะขอบคุณนะน้องแพรขอบคุณครับพี่คะพี่กำลังจะตีอาวุธหรือเปล่า
เอ่อตีตีบูปินครับเป็นตีบูปิน
อ่าถ้าพี่อยากได้บูสนับกับบูมีดพี่บอกหนูนะป๊าป๊าหนูขายอยู่
ผมมีอยู่ครับผมมีบูสนับอยู่สามอันละ
จริงเหรอแล้วพี่ว่าพี่จะตีติดไหม
ผมผมมีแล้วครับผมมีแล้ว
มีอะไรอ้ายพี่อย่าตีหนู
ไม่ตีครับไม่ตี
พี่กำลังจะตีอะไร
บูบูปิ้นมีดครับ
ให้หนูเป็นกำลังใจให้ไหม
อ่ะได้ครับได้ครับ
คาถาหนูเมื่อวานมีคนตีติดด้วย
เอาเดี๋ยวครับ
ติดตั้งหนึ่งคนอีกสามคนแตก
อ่ะ เดี๋ยว ผมว่าคาถาน่าจะผิดพลาด
หนูยังไม่ได้ท่องเลยหนูไหว้อยู่เลย แพ้กินข้าวยังยังไม่ได้กินอ้าพี่ กลับมาตีก่อน อ้าลุงหมี ลุงหมีสวัสดีครับ ลุงหมีสวัสดีครับ ลุงหมีมีตังค์ให้หนูสักสองพันไหม
ตังอะไรอ่ะ
ตังค์ไปกินขนม
เงินเขียวเหรอ นี่ไงบอกแล้วไม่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 ทำงานแล้วจะมีบ้านได้ไง
อ่าหนูกำลังจะไปทำงานหนูกำลังทำงานอยู่
ที่บอกแล้วให้ทำงานไม่ยอม
พี่อันดิวลุงหมีหยิกแก้มหนูอีกแล้ว
ใช่หรอ
ตอบป่ะนี่
เลขอะไรเลขอะไร
เลขสองเก้าหนึ่งค่ะลุงหมี
อันนี้กิฟลงมาสี่สิบที่เหลือ
ได้ครับมี
พี่ตอด
ลองตีก่อนชุดหนึ่งว่าติด
พี่ตอด
จะไปไหนต่อ
นั่นหนูกำลังมาช่วยป๊าป๊าขายบูสนับกับบูมีดลุงหมีเอาไหม
มีเลขอะไรนะมี
เออพี่มีบุขวานด้วยปะบ้าไหม
หนูเอาแต่หนูไม่มีตังค์ลุงหมีให้หนูไหม
ไม่ให้
อาฮะลุงหมีงก ลุงหมี
เงินสักห้าสิบไหมพี่
หนึ่งสอง หนึ่งสองห้า
โอเคครับ
ลุงหมีให้ตังค์ปะวะ ลุงหมีให้ตังค์หนูมาสองพันใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณครับ
ครับ
ลุงหมีจะตีอะไร
ไม่ไปทำงานทำการหรือไงอ่ะ
อ่ามัน quest มันเยอะพี่แอนดิวทำให้หนูได้ไหม
โอ้ตายละ ไหน มันทำให้กันได้